สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับการทำเพนียด EP ที่ 3 นะครับผม นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ จะมีการ ขึ้น ตะแกรงกรง ด้านใต้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็ ด้านใต้เนี่ย ก็จะใช้ลวด นะครับ ใช้ลวด สปริงเบอร์ ขนาด 1 มิลนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เพื่อให้เพนียดนั้น เบานะครับ สำหรับประตู หลังนี้นะครับเราจะใช้เป็นประตูเปิดข้างนะครับผมก็เดี๋ยว ถ้าขึ้นเสร็จนะครับผมก็จะตัดบริเวณนี้นะครับทำเป็น ประตูนะครับ ส่วนด้านชานเพนียดนะครับ ก็ ตรง จุดแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นลวด ขนาดอยู่ที่2 มิลนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น 1.6 มิลนะครับตรงขั้นนี้นะครับ ตรงนี้จะแข็งหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ สปริง เกาะ มีความแข็งแรงนะครับ ปัจจุบันก็ หน้าชานนะครับก็ผูกเชือก แล้วก็ ใช้ตัวลวด1 มิล มัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวรอสำหรับ หยอดกาวร้อนนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าให้ ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มลวดขนาด1 มิลเข้าไปนิดนึงเนื่องจากว่า ค่อนข้างจะห่างนะครับ ก็สุ่มเสี่ยงที่จะลอดใต้สักนิดนึงนะครับก็เลยเสริมเข้าไป นะครับ ชานนี้ หลังนี้นะครับก็จะทำเป็น ตัว ระบบแบบใหญ่นะครับผม เดี๋ยว EP ที่ 4 นะครับก็จะอัปเดตนะครับการทำระบบใยบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็ อาจจะเตรียมโยงตัวใยเข้ามาใช้ ตัวตั้งคอนบริเวณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับผม